แล้วก็เป็นการจัดที่สวยงามมากครับจัดนั่งกันอย่างเดียว นั่งให้กลงคอครับกลงคอใครคอใหญ่ก็แอบแอบคออยู่ครูจะบอกกี่ครั้งก็ได้เอาหนึ่งครั้ง โอ้ยยะ สุดยอด สองครั้ง โอ้ยยะสามครั้ง โอ้ยยะ ทีนี้เอาแบบว่าขาดวิ่งเลยทีเดียวปุ๊บเลยไม่มีแถม ประมือครับ พอยอแล้วได้ที่ทุกที ปรบมือหนึ่งครั้ง เอาอย่างนี้ เดี๋ยวคุณครูจะร้องเพลงใครที่ไม่ขี้เหนียวไม่ขี้ตืดไม่ขี้มันก็ตีมือด้วยเพราะมือกลองแจ่มจันทร์ ไปไม่แจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานานเพลงนี้แซวหนุ่มสาว พอดูดาวบรรหารเทวีงามล้ำของโบราณเขามีงานทุกปีเอ้าพอก่อน
สนุกนักหนาวันนี้วันนี้ พระบารมีล้นเกล้าเราทุก มากระซิบบอกให้รู้ พระองค์มีบุญมาของ พาทุกคนให้เป็นคนดีอบรมนิสัยให้เป็นคนดีอบรมนิสัยให้เป็นคนดี
ไม่หายใจหัวใจหยุดเต้นทำยังไงคะอันดับแรก ปั๊มเลยไหม บางครั้งนึกถึงพ่อเฒ่าพ่อแก่เขาเรียกอะไรที่เนี่ยปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปู่ไหมปู่กินเหล้าเยอะๆนอนหลับปลุกไม่ตื่น CPR เลยไหมคะ บางครั้งต้องตบก่อนนะไม่ได้ตบหน้านะคะตบเรียกแรงๆเพื่อดูแบบ6 9ถ้าเกิดโทรไปแล้ว ไม่มีคนรับสายให้โทรเบอร์อะไรคะ ง่ายๆค่ะไม่ต้องจำเยอะครูให้3ตัว3ตัวอะไรดีคะ1อะไรดี โอเคเยี่ยมมาก191นะคะโทรหาตำรวจบอกเขาว่ามีคนประสบเหตุไม่มีสติ ไม่มีชีพจรไม่หายใจนะคะนอนอยู่ที่ไหนต้องบอกเขาด้วยนะคะว่าตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะชื่อโรงเรียนชื่ออะไรอำเภออะไรนะคะ ตำรวจก็จะประสานหน่วยกู้ภัยให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วโทร169เขาก็จะรับสายอยู่แล้วค่ะจะทำอย่างนี้ค่ะ พี่ดาววางมือนิดนึงค่ะโอเคเดี๋ยวเราทำให้ดูมือที่ไม่ถนัดค่ะกางอย่างนี้เลยค่ะส่วนมือที่ถนัดไปประสานด้านบนค่ะ แล้วก็กำ ได้ไหมคะจากนั้นกดลงไปนะคะแขนทั้งสองข้างนะคะตึงค่ะ เดี๋ยวอาจจะสงสารครูดาวนิดนึงนะคะเพราะว่า หายใจไหมไม่หายใจชีพจรไม่มีให้ทำการโทรอะไรคะ1669ขอความช่วยเหลือมีคุณลุงหมดสติไม่มีชีพจรไม่หายใจนะคะให้นำเครื่อง AED มาด้วยนะคะบอกสถานที่ไปด้วยจากนั้นให้ทำการวัดตำแหน่งแล้วก็กดหน้าอกได้เลยค่ะ วัดตำแหน่งนะคะโอเคไล่จากเราด้านซ้ายมาด้านขวาตรงกลางค่ะแล้วก็กลับไปจับ
อก อัพ มองที่จอมองที่จอ ทุกวันนี้ผู้ใหญ่เขามีความขัดแย้งกันก็หมายถึงเลือดเนื้อเชื้อไขของบรรพบุรุษนะครับที่สละ ไว้ตั้งแต่ในอดีตนะครับเพื่อปกปักรักษาแผ่นดินผืนนี้นะครับไว้ให้กับพวกเรา ที่เป็นลูกเป็นหลานนะครับสืบทอดมา สีขาวหมายถึงศาสนาก็คือ คนไทยสามารถอยู่รวมกันได้นะครับในประเทศไทยนี้หลากหลายศาสนา สีน้ำเงิน ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับที่เขาไว้ตรงกลางเพราะว่าเป็นสถาบันหลักไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยทั้งชาตินะครับ พระเจ้าตาก ยึดเมืองคืน รัตนโกสินทร์พอมาถึงรัตนโกสินทร์นะพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก อ้าวพูดตามสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ย้ายราชธานี ชนะสงครามเก้าทัพ รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศราชนภาลัย เอาใหม่เอาใหม่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศราชนภาลัย ดังๆ ยังไม่ชัดยังไม่ชัดเอาใหม่พระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศราชนภาลัย ในหลวงรัชกาลที่สอง สร้างหนังสร้างละคร รัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ดัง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 พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เลิกทาส รัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำสงครามโลกครั้งที่ 1 ต่อไป รัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จ พระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดช นาฬิกายี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าคนสนิทบอกว่านาฬิกานี้ไม่กี่ร้อยเองนะครับ ใช้ของไม่แพงนะครับพระราชาของเรานะครับประหยัดมากเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนของพระองค์ท่านนะครับ ดูรองเท้า อันนี้รองเท้าหรือฉลองพระบาทนะครับได้รับการบอกเล่าจากคนสนิทนะครับบอกว่ารองเท้าของในหลวงเนี่ยใช้แล้วใช้อีกใช้แล้วใช้อีกนะครับใช้ แล้วก็พังพังแล้วก็ซ่อมซ่อมแล้วก็ใช้นะครับจนซ่อมไม่ได้นะครับถึงจะเปลี่ยนคู่ใหม่นั่นเองใช้ อันนี้ เป็นภาพของการเกิดอุบัติเหตุของรถพระที่นั่งนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในขณะที่ไป ตรวจเยี่ยมไปเยี่ยมเยียนราษฎรนะครับในถิ่นทุรกันดารนะครับ เห็นไหมในหลวงรัชกาลที่ 9 คนไหน คนที่เอามือเท้าสะเอวนะครับอยู่ตรงกลางจอใส่แว่นตาดำนะครับ
ขึ้นชูไม่กว่าก็ทูและสะโพกเบาๆยกแขนซ้ายขึ้นชูมือขวาก็ทูและสะโพกเบาๆแล้วก็หมุนไปรอบตัวเราแล้วก็หมุนไปรอบตัวเราสองมือจับไข่ท้องสลับกัน ลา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  ลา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  สุดยอดตำละที่ว่านักนะตำไก่ตำปลาร้ากินร้อยดี ถ้าตำไปรสชาติไม่ดี อาจูไปรสชาติไม่ดีถ้าสิ่งนี้ให้ร้อยถึงใจต้องใช้ต้องใช้ต้องใช้มาละกอ มาละกอถือว่าบางคุ้ง มาละกอถือว่าบางคุ้งขูดแล้วปรุงและใส่ครกทันที โคกตายโคกว่ายังไม่ดี โคกตายโคกว่ายังไม่ ถ้าขาดสิ่งนี้ไม่น้อยถึงใจต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่มะเขือเทศมะเขือเทศและน้ำมะเขือเทศและน้ำกินแล้วผิวพรรณโสภาหน้าตาสวยดี ทำไปรสชาติยังไม่มี ถ้าทำไปรสชาติยังไม่มีถ้าขาดสิ่งนี้ไม่ร้อยจริงๆเราต้องใช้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 ปลาร้า ปลาร้าปลาร้า นี่นะคนอีสานจ๋าชอบจริงๆอาศัยของกระตำไปตอง อาศัยของตำไปตอง ไม่ร้อยจริงๆไม่รู้ค่าสิ่งใดถ้าใส่ลงไปเขาเรียกว่ามันร้อยมันร้อยต้องใส่มะนาว
เอาพูดเองเลยพูดเองเลยเอาใหม่เอาใหม่รัชกาลที่10พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว เอามาห่วงนะครับผู้ป่วยนะครับคนเจ็บไข้ได้ป่วยที่เป็นคนไทยหรือคนต่างชาติที่รักษา อยู่ในโรงพยาบาลในประเทศไทยนี้นะครับ พระองค์ท่านมอบเงินส่วนตัวนะครับ 2,400 ล้านบาทเยอะไม่เยอะ 2,400 ล้านบาทนะครับ ก็เงิน1 ล้าน 2,400 ล้านก้อนมาตั้งตรงกลางนะครับทับคนก็ตายนะครับทับพวกเราเราหายใจไม่ออกแน่นอนเพราะว่าเงินมหาศาลนะครับเงินส่วนพระองค์ได้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยนะครับแล้วก็พระราชทานให้กับ โรงพยาบาล จำนวน 27 แห่งทั่วประเทศไทยนะครับการจิตอาสาพระราชทานนะครับ เอาไว้ใช้ ในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางที่มีภูมิทัศน์ที่ไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้จิตอาสาพระราชทานนะครับโดยมีหมวกฟ้าผ้าพันคอสีเหลืองนะครับ ให้กับพวกเรานะครับใช้ทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ทั้งนั้นนะครับพระราชทานเป็นเครื่องแบบน้องๆสามารถสมัครเป็นเยาวชนจิตอาสาได้ที่อำเภอนะครับ